สวัสดีครับจรัญ service นะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวการซ่อมเครื่องซักผ้า Electrolux นะครับ รุ่น อี ดับเบิลยู เอฟ แปดห้าเจ็ดหกหนึ่ง นะครับ อาการเสียก็คือเครื่องไม่ทำงานนะครับ หลังจากที่เราตั้งโปรแกรมและกดปุ่มสตาร์ทนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องมีอายุการใช้งานเกิน ห้าหก ปีนะครับ ส่วนมากจะเป็นสาเหตุจากสวิตช์ประตูเสียนะครับ ในคลิปนี้ผมก็เลยมารีวิววิธีการตรวจเช็คสวิตช์ประตูดีเสียแบบสามสายนะครับ ท่านสามารถเทียบเคียงวิธีการตรวจเช็ค หรือนำแนวทางในการตรวจเช็คของผมไปทำการตรวจเช็ค คุณก็สามารถซ่อมได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดหาสวิตช์ประตูกันนะครับ อยู่ตรงไหนของเครื่องซักผ้านะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้า Electrolux อีกรุ่นหนึ่งนะครับ การเปิดการถอดสวิตช์ก็คล้ายๆกันนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเราจะมาถอดตัวรัดซีลยางหน้าถังก่อนนะครับ อันนี้ก็ดึงออกมาได้เลยตามที่อยู่ในคลิปเลยนะครับ ถ้าดึงออกมาแล้วเราก็ยัดเข้าไปในถังได้เลยนะครับ แล้วก็พลิกซีลยางออกมานะครับ เราจะพลิกออกมาทั้งหมดเลยก็ได้ หรือเฉพาะส่วนที่เราจะถอดสวิตช์ประตูก็ได้เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ไขควงนะครับ ถอดน็อตยึดสองตัวนะครับ อะไหล่เราก็ยัดเข้าไปในถังเลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำสวิตช์ออกมานะครับ มันจะมีสายต่อแบบสามเส้นหรือสี่เส้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ขั้นตอนในการถอดออกมาก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันจะมีตัวครอบตัวสวิตช์อยู่นะครับ เราก็ใช้วิธีง้างตัวล็อกของมันนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ให้ง้างออกมานะครับ ตรงนี้มันจะเป็นตัวบังคับสายอยู่ครับ เก็บสายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบสามสายนะครับ ขั้วต่อมันก็จะมีขั้วต่อสาม สี่ ห้านะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้หน้าตานะครับ เราก็จะทำการถอดออกมานะครับ เพื่อทำการเช็คด้วยโอมิเตอร์หรือระบบไฟก็ได้นะครับ ตรงที่ผมทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้นะครับ ก็คือหน้า contact ที่จะทำการตัดต่อก็คือหมายเลขสี่กับห้านะครับ ก็คือในตำแหน่งที่สวิตช์มันตัดต่อแล้วนะครับ ก็คือตำแหน่ง สี่ ห้า ก็คือ closing นั่นเองนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดที่อยู่ในสวิตช์ประตูนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ มันจะมีหมายเลขกำกับอยู่นะครับมันก็จะขึ้นต้นด้วยหมายเลขสอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แต่สวิตช์สามสายเนี่ยส่วนมากจะใช้หมายเลข สาม สี่ ห้า นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้วิธีการวัดโอห์มนะครับ เราจะวัดคร่อมระหว่างขาสามกับกับขาห้า ตัวนี้มันจะมีความต้านทานนะครับ ถ้าเราวัดคร่อมเข้าไปแล้วนะครับ ถ้ามีมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ มันก็จะง่ายนะครับ ถ้าเป็นเข็มก็ต้องอาฝึกการใช้มิเตอร์แบบเข็มก่อนนะครับ หรือคลิปแอมที่มีตัววัดเป็นโอห์มก็สามารถทำการวัดได้นะครับ ถ้าเราวัดคร่อมระหว่างห้า ไอ้สามกับห้านะครับ มันต้องมีความต้านทานนะครับ ถ้าไม่มีแสดงว่าสวิตช์ประตูตัวนี้มันเสียไปนะครับ ก็คือตัว พี ที ซี มันเสียหรือมันแตกหักไปนะครับ มันไม่สามารถวัดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูลักษณะข้างในของสวิตช์นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เริ่มจากตั้งแต่ขาล่างก่อนนะครับ ก็คือขาสาม ขาสี่ ขาห้านะครับ ขาห้าเนี่ยเราจะเป็นตัวกำหนดให้จ่ายไฟเข้านะครับ แล้วขาสามก็เป็นขานิวตันนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราจะทำการ test ด้วยไฟจริงนะครับ เราก็จะมากำหนดสายไฟก่อนนะครับ ตรงนี้สายไฟที่มีไฟก็เป็นสีดำนะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจก็ใช้มิเตอร์วัดโวลต์ลองดูนะครับว่ามันมีกี่โวลต์นะครับ มันก็ประมาณ สองร้อยสามสิบ โวลต์หรือไฟบ้านของเราดีๆนี่เองนะครับ ขั้นตอนในการตรวจเช็คนะครับ เราจะทำการตรวจเช็คด้วยระบบไฟฟ้า เราจะเอาสายไฟที่มีไฟนะครับ คือสายต่อสีดำนะครับ ปากคีบสีดำเข้าไปที่ขั้วสายที่ห้านะครับ คีบไปแล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นสายที่มีไฟ ส่วนสายนิวตันเราก็จะคีบที่สายที่สามนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการสไลด์ปุ่มปลดล็อกนะครับอพอสไลด์เสร็จนะครับ ปุ่มปลดล็อกเนี่ยถ้าสวิตช์ดีนะครับ มันจะเด้งขึ้นมานะครับ จะชี้ให้ดูนะครับ ตรงตำแหน่งนี้มันเด้งขึ้นมา พอเราปล่อยตัวล็อกมันก็จะล็อกเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการตรวจเช็คว่าขาที่สี่มันมีไฟออกมาไหมนะครับ ตรงนี้นะครับขาสี่ให้มาเช็คตรงข้างฝั่งขาห้านะครับ เพื่อป้องกันการช็อตกันนะครับ เราจะเช็คขาสี่มันมีไฟก็แสดงว่าเป็นปกตินะครับ มันก็ล็อกได้เป็นปกติ โอเค นี่คือขั้นตอนของการตรวจเช็คสวิตช์ประตูดีเสียแบบง่ายๆนะครับ แต่อันตรายหน่อย แต่ถ้ารู้วิธีการตรวจเช็คแล้วก็จะไม่อันตรายนะครับ เราต้องมั่นใจในการตรวจเช็คนะครับ หลังจากที่เราทำการตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ เราก็จะถ้ามันเสียเราก็เอาตัวใหม่มาเปลี่ยนเข้าไปนะครับโอเค หลังจากนั้นเราก็ประกอบเข้าไปตามเดิมนะครับ ขั้นตอนที่เราถอดเริ่มแรกเราก็ค่อยๆ ล็อกเข้าไปตามเดิมนะครับ ตรงตำแหน่งสวิตช์ประตูมันจะมีรูบังคับอยู่สองรูนะครับ ก็คือ ตัวที่ใช้น็อตยึดนั่นเองนะครับ หลังจากยึดสวิตช์ประตูหรือเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ สายของมันก็ ถ้าเราใส่ล็อกของมันแล้วมันก็จะเก็บสายให้อัตโนมัติเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เก็บซีลนะครับ ปริ้นขอบซีลให้ไปตรงกับขอบถัง ด้านหน้านะครับ ให้มันเก็บ พอเก็บล็อกเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้ ตัวพลาสติก ล็อกซีลยางหน้าถังนะครับ ให้ล็อกเข้าไปตามเดิมนะครับ แล้วก็ตรวจดูรายละเอียด ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เท่านี้แล้วครับ การเปลี่ยนสวิตช์ประตู การตรวจเช็คดีเสียแบบง่ายๆนะครับ คุณก็สามารถซ่อมได้นะครับ ในคลิปนี้ผมก็หวังว่าน่าจะเกิดประโยชน์สำหรับท่านที่มีความสนใจอยากจะทำการตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าด้วยตนเองนะครับ ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ชอบใจในเนื้อหาก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามช่างจรัญด้วยนะครับ สวัสดีครับ